ครับรีวิวกระเป๋าเป้ใส่โน้ตบุ๊กนะครับรุ่น B ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ นะครับรุ่นนี้ผลิตจากผ้าเคลือบกันน้ำแล้วก็ตัวซิป วาย เค เค นะครับรายละเอียดข้างหน้าเนี่ยมีจุดโลโก้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีช่องซิปข้างหน้าถึง สาม ช่อง อันนี้ช่องแรกนะครับสามารถที่จะใส่ของได้ ช่องที่ สอง ก็มีช่องย่อยข้างในอีกนะครับสามารถที่จะใส่โทรศัพท์ใส่ปากกาได้นะครับแล้วก็ช่องที่ สาม ด้านบนช่องนี้ สามารถที่จะใส่ของได้เช่นเดียวกันนะครับหูหิ้วนะครับเป็นหูหิ้วผ้าหุ้มหนังนะครับแล้วก็มีช่องใส่ของหลัก หนึ่ง ช่อง ด้านในเนี่ยสามารถที่จะใส่แล็ปท็อปขนาด สิบห้า นิ้ว สิบห้าจุดหก นิ้ว iPad ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็มีช่องตะข่ายย่อยอีก สอง ช่องนะครับตัวแล็ปท็อปมีสายรัดให้ด้วยพร้อมกับบุโฟมกันกระแทกอย่างดีเลยกิมมิคของรุ่นนี้นะครับคือเป็นกระเป๋าเป้ที่เป็นซิปขยายได้นะครับสามารถที่จะขยายออกได้อีก สิบ เซนเพื่อเพิ่มความจุของกระเป๋าแบบนี้นะครับจากกระเป๋าที่ไม่หนากลายเป็นหนาขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ด้านหลังนะครับสายสะพาย สอง สายสามารถที่จะปรับความยาวได้นะครับแล้วก็ทั้งหลังและสายสะพายมีการบุฟองน้ำช่วย support เวลาสะพาย รวมถึงมีสายรัดคันชักกระเป๋าเดินทางให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ B ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ นะครับถ้าใครสนใจสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้ามุมด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ